สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ดูจบแล้วมารวมกันตรงนี้ในเรื่องราวของ The Flash นะครับ ฉะนั้นเนื้อหาจะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องเยอะมากคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดู The Flash ก็กดข้ามไปก่อนนะ ผมเริ่มแบบนี้ก็แล้วกันครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูหนังจบก็คงตั้งคำถามคล้ายๆกันว่า แล้วจักรวาลภาพยนตร์ ดี ซี มันจะยังไงต่อ ยิ่งถ้าเป็นผมที่ไม่ได้ตามข่าวแบบเกาะติดก็คงจะงงเหมือนกันว่าสรุปแล้ว ตอนจบ The Flash จะเป็นการ reboot reset จักรวาลหรือว่า soft reboot แล้วเจมส์กันที่ย้ายมาเป็น Co-ซี อี โอ ให้กับ ดี ซี Studio จะมีผลยังไงกับ ดี ซี Extended Universe บ้าง แน่นอนครับว่าผมไปค้นคว้ามาให้แล้ว แล้วก็คิดว่ามันจะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจบริบทของ The Flash และ ดี ซี Universe ที่เป็นชื่อใหม่ของจักรวาลนี้ได้มากขึ้นแน่ๆไม่มากก็น้อย มาพูดถึงการย้อนเวลาของแบร์รี่ อัลเลนกันก่อนก็แล้วกันครับ เกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลาของ The Flash นั้นถูกพูดถึงครั้งแรกใน comic The Flash เล่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วางจำหน่ายเมื่อธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด แบร์รี่ อัลเลนได้สร้างอุปกรณ์ลู่วิ่ง Cosmic Treadmill ขึ้นมา ฟังก์ชันของมันจะสัมพันธ์กับคลื่นรังสีคอสมิกและแรงสั่นสะเทือนที่ส่งมาจากกลไกของนาฬิกาคอสมิก ลู่วิ่งจะปล่อยรังสีขั้วบวกเมื่อเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ส่งผลทำให้แบร์รี่สามารถเดินทางไปยังอนาคตครับ แล้วก็ย้อนอดีตเมื่อเคลื่อนที่ถอยหลังจากนั้นแนวคิดในการเดินทางข้ามเวลาได้ถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นคอนเซปต์ของ Speed Force ที่ถูกพูดถึงครั้งแรกใน comic The Flash Volume สอง เล่มที่ เก้าสิบเอ็ด วางจำหน่ายเมื่อมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ Speed Force ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในเจ็ดพลังแห่งจักรวาล มันคือสนามพลังคอสมิกที่มีรากฐานมาจากความเร็วและการเคลื่อนที่ มีผลขับเคลื่อนอวกาศและเวลาให้ไปข้างหน้า ฉะนั้นมันก็เลยทำให้ตัวละครที่มีพลังความเร็วสามารถเข้าไปรวมเป็นหนึ่งกับ Speed Force แล้วเข้าไปพัวพันกับการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ต่างๆในไทม์ไลน์ทั้งอดีตและอนาคต ซึ่งเหตุการณ์สำคัญใน comic ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเนื้อเรื่องของภาพยนตร์ The Flash ก็คือ Flashpoint Flashpoint จะเป็นเหตุการณ์ที่แบร์รี่ อัลเลนตื่นมาพร้อมกับพบว่าเขาไม่มีพลังของ The Flash หลงเหลืออยู่แล้ว ในขณะที่แม่ที่เคยตายจากไปก็กลับมามีชีวิตจนถึงปัจจุบัน ทว่ากลับเป็นพ่อที่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจไปเมื่อ สาม ปีก่อน แง่มุมของฝั่งซูเปอร์ฮีโร่และเหล่าร้ายก็ไม่เหมือนเดิมครับ กัปตันโคที่เคยเป็นวายร้ายตัวฉกาจกลับมาเป็นวีรบุรุษแห่งเซ็นทรัลซิตี้ไร้วี่แววของซูเปอร์แมนเสมือนว่าเขาไม่เคยปรากฏตัวมาก่อน Justice League ไม่ได้ถูกก่อตั้ง นักรบแอมะซอนและ Wonder Woman ยึดครองประเทศอังกฤษ ส่วนอควาแมนและชาวแอตแลนเทียนก็จมพื้นที่ยุโรปฝั่งตะวันตก แน่นอนว่าทั้งสองฝ่ายทำสงครามต่อสู้กันเองจนนำไปสู่การทำลายล้างและมีผู้เสียชีวิตมากมายครับ จะมีก็แต่แบทแมนที่ยังคงบทบาทปราบเหล่าร้ายอยู่เช่นเดิม บรูซเวนจึงเป็นเป้าหมายที่แบร์รี่ต้องการไปขอความช่วยเหลือ ทว่าเมื่อเจอกันแบทแมนที่เขาเคยเจอกลับเป็นโทมัสเวน ซึ่งข้อเท็จจริงที่เปลี่ยนไปก็คือ จากที่ปกติโทมัสกับมาธาจะต้องถูกโจรฆ่าตาย แต่ว่าคราวนี้กลับเป็นบรูซเวนที่จบชีวิตลงด้วยฝีมือของโจรคนนั้น การสูญเสียลูกทำให้มาธาเสียสติแล้วก็กลายเป็นโจ๊กเกอร์ไปในที่สุด ฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า Flashpoint ใน comic มันค่อนข้าง dark มากๆ แล้วก็มีจุดเปลี่ยนผ่านหลายจุด อย่างไรก็ตามนะครับ The Flash ฉบับภาพยนตร์ก็ปรับเรื่องราวใหม่ให้มีความกระชับ และเข้ากับบริบทของ ดี ซี Extended Universe มากขึ้น แต่ว่ายังไงก็ตามมันก็มีหลายจุดที่ถอดแบบมาจาก comic นะครับ เช่นความพยายามฟื้นคืนพลังให้กับแบร์รี่ด้วยเก้าอี้กระแสไฟฟ้า โดยมีแบทแมนเป็นคนช่วย หรือภารกิจตามหาซูเปอร์แมนที่มาเฉลยในตอนหลังว่า คาเอลในวัยทารกที่เดินทางมาถึงโลกเมื่อหลายปีก่อนถูกจับตัวและถูกขังลืมภายใต้โครงการที่ใช้ชื่อว่า Project Superman Batman The Flash และไซบอร์กที่พยายามก่อตั้งทีม Justice League ขึ้นมาจึงพยายามเข้าไปช่วยซูเปอร์แมนครับพร้อมกับพบว่าคาเอลนั้นอยู่ในสภาพซูบผอมและอิดโรยเฉกเช่นคาร่าซอเอลในเวอร์ชันภาพยนตร์นั่นเอง การใช้พลัง Speed Force ของแบร์รี่ก็เลยเป็นการนำพาเข้าสู่ระบบ multiverse ของจักรวาล ดี ซี ซีนที่แบทแมนอธิบายเกี่ยวกับการแตกแขนงของเส้นเวลาก็มีการอ้างถึงแนวคิดการเกิด multiverse ของ Marvel ที่จะมีเส้นหนึ่งแตกแยกออกไปโดยยังมีจุดตั้งต้นเดียวกัน ตามด้วยการอธิบายเพิ่มเติมว่าการเข้าไปแก้ไขอดีตนั้นไม่เพียงส่งผลต่ออนาคตเท่านั้น แต่มันจะเป็นเหมือนเส้นกากบาทที่เกิดจากเส้นตรงสองเส้นทับกัน ส่งผลให้การแก้ไขณจุดหนึ่งของเวลาย่อมส่งผลทั้งอดีตและอนาคตด้วย สุดท้ายลุงแบทของเราก็สรุปได้ดีมากๆนะครับแกบอกว่าเส้นกากบาทที่ส่งผลต่ออนาคตและปัจจุบันยังนำไปสู่การชนกันของไทม์ไลน์อื่นๆด้วย ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบระบบ multiverse ของ ดี ซี มันก็คงเหมือนกับเมนูสปาเกตตี้ที่เส้นแต่ละเส้นมันจะมีทั้งทับกัน ตัดกัน หรือว่าวิ่งขนานกันปะปนกันไปหมด สรุปก็คือไม่ต้องทำความเข้าใจหลักการของมันก็ได้นะครับ เพราะอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ จะมีแค่แค่อย่างเดียวที่เป็นจุดยึดเหนี่ยวก็คือ fixed point in time นั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้เช่นความตายของแบทแมนและซูเปอร์เกิร์ลที่จะต้องจบชีวิตลงในไทม์ไลน์นั้นเสมอ ไม่ว่าจะแก้ไขด้วยวิธีการแบบไหนหรือว่าตัวเลือกไหนก็ตาม ผลก็จะออกมาเหมือนกัน เพราะความตายของทั้งคู่คือจุดตัดของเส้นกากบาทแห่งเวลานั่นเอง บทสรุปของเรื่องก็คือ The Flash ย้อนกลับไปในอดีต เพื่อหยิบมะเขือเทศกระป๋องกลับไปไว้บนชั้นวางเหมือนเดิม เขาจึงได้กลับมาณช่วงเวลาปัจจุบันอีกครั้ง แต่มันก็เป็นปัจจุบันที่ไม่เหมือนเดิมซะทีเดียวเนื่องจากหลักฐานวิดีโอในซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นสามารถระบุตัวตนของพ่อได้ เฮนรี่อัลเลนก็เลยรอดพ้นจากคดีที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรที่สังหารภรรยา จุดที่ สอง ที่เปลี่ยนไปก็คือตัวตนของบรูซเวนก็เปลี่ยนจากเบนแอฟเฟล็กเป็นจอร์จคลูนีจาก Batman and Robin ที่เข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ และสุดท้ายก็คือการปรากฏตัวของอควาแมนที่ยังเป็นเจสันโมมัว แต่ก็มีข้อสังเกตตรงประโยคที่แบร์รี่บอกว่า เท่าที่เขาได้เจอแบทแมนในหลาย ๆ ไทม์ไลน์พวกเขาต่างชื่อว่าบรูซเวนแต่ก็ไม่ใช่คนคนเดียวกัน ผิดแปลกก็ตรงอควาแมนนี่แหละที่มีหน้าตาเหมือนกันหมด มันก็เลยเป็นการบอกกับคนดูนะครับว่ามีโอกาสสูงมาก ๆ ถ้า ดี ซี Universe ของเจมส์กันจะสร้างตัวละครอควาแมนเจสันโมมัวก็จะกลับมารับบทนั้น และอีกจุดข้อสังเกตในซีนนี้ก็คืออควาแมนคนนี้อาจจะเป็นคนละคนกับในภาพยนตร์ Justice League ก็ได้ ประเด็นที่ผมกำลังจะบอกคุณผู้ชมก็คือ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในฉาก end credit มันย่อมนำพามาซึ่งคำถามนะครับว่า แล้วหลังจากนี้มันจะยังไงต่อ จอร์จคลูนี่จะกลับมารับบทแบทแมนเลยหรือเปล่า แบร์รี่คนนี้ได้ย้ายออกไปนอกเส้นเวลาหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือไม่ คือมันจะมีข้อให้คิดอีกมากมายเลยครับ ซึ่งเราจะไม่มีทางได้คำตอบณตอนนี้จากข้อมูลในหนัง แต่จะต้องมาจากฝั่ง production แทนครับ และนั่นก็คือคำบอกเล่าโดยตรงจากเจมส์กันที่เคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ผมไล่เรียงไปโดยสรุปตามนี้นะครับ เจมส์กันบอกว่าการที่เขากับปีเตอร์ซาฟรานเข้ามาเป็น co-ซี อี โอ ของ ดี ซี Studio ที่อยู่ภายใต้สังกัดของ Warner Brothers อีกต่อหนึ่งก็เพื่อทำหน้าที่ดูแลความเชื่อมโยงของสื่อต่างๆในจักรวาล ดี ซี ครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ ซีรีส์ แอนิเมชัน และก็เกม ในความหมายก็คือมันจะมีทั้งของเก่าที่เข้าได้และของใหม่ที่กำลังจะมาถึง ทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะอยู่ในหมวดหมู่ของเกม หนังซีรีส์หรือแอนิเมชันถ้าแปะป้าย ดี ซี Universe เมื่อไหร่ ตัวละครและเรื่องราวของพวกเขาจะต้องเชื่อมโยงกันหมด เช่นสมมติว่าถ้าเจมส์กันจะเอาตัวละครแบทแมนจาก Batman Arkham Series มาใช้งาน ตัวเนื้อเรื่องจากในเกมทั้ง สาม ภาคก็จะต้องเชื่อมโยงกับในภาพยนตร์ด้วยครับในทางกลับกัน สื่อที่ถูกกำหนดให้ไม่เกี่ยวข้องกับ ดี ซี ยู ก็จะได้รับการแปะป้ายให้เป็น ดี ซี Elseworld แทน ซึ่งเท่าที่เจมส์กันคอนเฟิร์มแล้วก็จะมีโจ๊กเกอร์ของท็อดด์ฟิลิป แบทแมนของแมตต์รีฟ และแอนิเมชัน Teen Titans Go
And if something is outside of that, like Matt Reeves' Batman or Todd Phillips' Joker or Teen Titans Go, that it is clearly labeled as D C Elseworlds, outside of the mainstream D C U continuity.
เจมส์กันบอกว่าเขากับปีเตอร์โชคดีมากที่ ดี ซี อี ยู ยังมีอีก สี่ โปรเจกต์ที่กำลังจะเข้าฉาย เริ่มต้นจาก Shazam Fury of the Gods ที่จะสามารถเชื่อมโยงกับ ดี ซี ยู ได้เป็นอย่างดี ต่อด้วย The Flash ที่เป็นภาพยนตร์ที่เจ๋งมากๆ และ The Flash จะเป็นจุดรีเซ็ตจักรวาลทั้งหมด
That moves directly into The Flash, a fantastic movie that I really love that resets the entire D C universe.
ถัดมาก็คือ Blue Beetle ที่เราได้เห็นตัวอย่างแรกไปแล้ว Blue Beetle จะเป็นส่วนหนึ่งของ ดี ซี ยู เช่นกัน และสุดท้ายก็คือ Aquaman ภาค สอง ที่จะนำไปสู่โปรเจกต์ต่อไป ที่จะเป็นแผนการสร้าง ดี ซี ยู ภายใต้การกำกับดูแลของเขากับปีเตอร์ซาฟราน ทั้งสองวางคอนเซปต์เอาไว้ด้วยระบบการแบ่ง chapter ครับ ในแต่ละ chapter จะประกอบด้วยภาพยนตร์ ซีรีส์ เกม และแอนิเมชันหลาย ๆ เรื่อง ฉะนั้น chapter ของ ดี ซี ก็เทียบเท่ากับ phase ของ Marvel นั่นเอง chapter ที่ หนึ่ง จะใช้ชื่อว่า God and Monster ส่วนตัวอย่างที่เขาหยิบเอามาเล่าจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งก็จะไล่ลำดับไปตามนี้นะครับ
This first chapter is called Gods and Monsters.
โปรเจกต์แรกก็คือแอนิเมชันในชื่อเรื่อง Creature Commando ใน comic Creature Commando คือกองทหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง ที่ประกอบด้วยสมาชิกที่มีพลังเหนือมนุษย์ ทว่าพวกเขาส่วนใหญ่จะเป็นพวก werewolf แวมไพร์ กอร์กอน และก็ Frankenstein monster ตอนที่พูดถึงเรื่องนี้เจมส์กันบอกว่าเขาเป็นคนเขียนเนื้อเรื่องด้วยตัวเองทั้ง เจ็ด episode และเน้นย้ำว่าถ้าตัวละครเหล่านี้ไปปรากฏใน live action ของ ดี ซี ยู นักแสดงที่ให้เสียงพากย์ก็จะต้องไปแสดงบทดังกล่าวด้วยตัวเองเพื่อความต่อเนื่องกันนั่นเองครับ โปรเจกต์ที่ สอง Waller รับบทโดย Viola Davis ที่เคยรับบทเป็น Amanda Waller มาแล้วใน The Suicide Squad ทั้ง สอง เวอร์ชัน และผมยังแอบเห็นชื่อของเธอไปปรากฏใน Creature Commando ด้วย Waller จะเป็นทีวีซีรีส์ที่เธอไปร่วมงานกับทีม Peacemaker ครับ โปรเจกต์ที่ สาม จะเป็นจุดตั้งต้นที่แท้จริงของ ดี ซี ยู นั่นก็คือ Superman Legacy ที่เจมส์กันเป็นคนเขียนทั้งเนื้อเรื่องและกำกับด้วยตัวเอง ภาพยนตร์ reboot เรื่องนี้จะไม่มีเฮนรี่เควิลกลับมารับบทซูเปอร์แมนนะครับ เพราะว่า Superman Legacy จะเป็นคลาร์กเคนในช่วงที่ยังเป็นวัยรุ่นครับ ส่วนใครจะมาแทนเท่าที่ผมเช็คข้อมูลล่าสุดเขาบอกว่า ตอนนี้ทางทีมสร้างกำลังอยู่ในช่วง casting นักแสดง และสำหรับกำหนดการเข้าฉายก็ล็อกวันไว้แล้วว่าจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า โปรเจกต์ที่ สี่ เป็นทีวีซีรีส์ให้กับ เอช บี โอ ในชื่อเรื่อง Lantern ที่จะเป็นเรื่องราวของคณะ Green Lantern นะครับ ผู้ชมจะได้พบกับฮาลจอร์แดน จอห์น สจวต และสมาชิกคนอื่นๆที่กำลังทำหน้าที่เป็นตำรวจอวกาศ สืบหาความจริงบางอย่างที่จะส่งผลต่อมวลรวมของจักรวาล ดี ซี โปรเจกต์อันดับที่ ห้า จะเป็นภาพยนตร์ในชื่อเรื่อง The Authority เจมส์กันอธิบายว่า The Authority เป็นกลุ่มคนที่มองว่าโลกที่เป็นอยู่นั้นเกินเยียวยา ทางเดียวที่จะแก้ไขมันได้ พวกเขาจะต้องยึดครองทุกอย่างมาไว้ในมือ โดยไม่สนว่าจะต้องสังหารผู้คน ทำลายเมือง หรือว่าเปลี่ยนรัฐการปกครองบนความเชื่อที่ว่า ถ้าเปลี่ยนด้วยมือของพวกเขาโลกก็จะดีขึ้น The Authority ถูกเลือกมาเป็นอันดับแรกๆ ก็ด้วย passion ที่เจมส์กันมีต่อการ์ตูนเรื่องนี้ และเขาย้ำว่ามันจะมีปมที่เชื่อมโยงกับซูเปอร์แมนอีกด้วย โปรเจกต์ที่ หก Paradise Lost ทีวีซีรีส์ที่เป็นเรื่องราวของเกาะ Paradise ดินแดนที่เป็นบ้านเกิดของ Wonder Woman นะครับ ซึ่งเรื่องราวจะมีบริบทเป็นสงครามภายในเกาะที่จะให้feeling เหมือนกับ Game of Thrones โปรเจกต์ที่ เจ็ด The Brave and the Bold จะเป็นภาพยนตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวของบรูซเวนและเดเมียนผู้เป็นลูกชายภายใต้บทบาทของโรบิน comic ที่มีอิทธิพลต่อภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเป็นผลงานของแกรนต์มอริสันซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็น comic Batman and Robin ที่วางจำหน่ายในช่วงปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด ครับ The Brave and the Bold จึงเป็นจุดตั้งต้นให้กับ Bat Family ในจักรวาล ดี ซี ยู ต่อมาจะเป็นทีวีซีรีส์ในชื่อ Booster Gold ไมค์คาร์เตอร์ตัวเอกของเรื่องจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบห้า เขาไม่ค่อยประสบความสำเร็จในอาชีพเท่าที่ควร กระทั่งไมค์ค้นพบวิธีย้อนเวลากลับมาในปัจจุบัน เขาใช้เทคโนโลยีจากยุคสมัยของตัวเองแปลเปลี่ยนให้เขากลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็เป็นที่รักของทุกคน Supergirl Woman of Tomorrow จะเป็นภาพยนตร์ที่บอกเล่าเกี่ยวกับหญิงชาวคริปตันที่รอดชีวิตมาได้หลังจากที่ดาวถูกทำลาย เธอเติบโตบนซากดาวที่หลงเหลืออยู่ ในขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญกับการได้เห็นคนรอบตัวค่อยๆ ตายจากไป ตรงข้ามกับซูเปอร์แมนที่ถูกส่งมายังโลกและได้เจอครอบครัวที่รักเขาซูเปอร์เกิร์ลคนนี้จึงถูกออกแบบให้มีแง่มุมที่ผ่านความทุกข์มาตั้งแต่เด็ก เอาเลยครับ และโปรเจกต์สุดท้ายที่เจมส์กันพูดถึงก็คือภาพยนตร์เรื่อง Swamp Thing ที่ต้องการนำเสนอแง่มุมที่มีทั้งความ dark และสยองขวัญให้กับจักรวาล ดี ซี ยู recap กันยาวนิดนึงนะครับถ้าว่าสิ่งที่ผมตั้งใจจะชี้เป้าให้คุณผู้ชมก็คือ Chapter ที่ หนึ่ง God and Monster จะมีแอนิเมชันซีรีส์และภาพยนตร์เหล่านี้แน่ๆ เพราะมันมีรากฐานมาจากการตัดสินใจของ Co- ซี อี โอ ทั้งสองคน ส่วนอะไรที่ไม่ได้กล่าวถึงก็เป็นไปได้ทั้งสองทางว่าอาจจะมาปรากฏหรือไม่โผล่ใน ดี ซี ยู เลยก็ได้ หรืออาจจะไปต่อแต่ถูกนับให้เป็น ดี ซี Elseworld ที่ไม่เกี่ยวพันกับจักรวาลหลัก ประเด็นหลายๆส่วนที่เจมส์กันไม่ได้บอกเราตรงๆว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อผมมองว่ารายละเอียดในส่วนนั้นอาจจะยังไม่ชัดเจน แล้วก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ครับแต่ว่าอะไรที่เคาะไปแล้วว่าจะเดินทางนี้เช่น Superman Legacy ที่ตั้งใจเล่าเรื่องในวัยหนุ่มก็คงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เฮนรี่เควิลไม่ได้อยู่ในตัวเลือก และตัวนักแสดงเองก็อาจจะไม่ได้อยากกลับมารับบทนี้อีกแล้วเช่นกัน The Flash จึงเป็นเหตุการณ์ที่นำไปสู่การรีเซ็ตจักรวาลที่เราก็ยังไม่กล้าพูดเต็มปากกันนะครับว่าแบร์รี่อัลเลนที่แสดงโดยเอสรามิลเลอร์จะกลับมาให้เราได้เห็นอีกไหม และถ้ากลับมาจะมาอีกเมื่อไหร่ เรื่องราวของ The Flash ภาค สองรวมไปถึงตัวละครอื่นๆที่เคยปรากฏในจักรวาล ดี ซี อี ยู พวกเขาจะมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในขอบข่ายของ chapter ที่ หนึ่ง God and Monster ของเจมส์กันหรือเปล่า ประเด็นเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันไปยาวๆครับ คือต้องบอกว่าปกติผมจะไม่ค่อยเอาข้อมูล production มาประกอบการวิเคราะห์มากนักนะครับ แต่ ดี ซี ยู กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่าน ข้อมูลนอกจอก็เลยเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องหยิบเอามาช่วยทำความเข้าใจภาพยนตร์เรื่องต่อๆไปด้วยนั่นเอง เอาละครับมาพูดถึงข้อสังเกตปมเนื้อเรื่องแล้วก็ Easter egg อื่นๆในเรื่องกันบ้างนะครับการทำงานปกป้องโลกของทีม Justice League ในช่วงต้นเรื่องจัดว่าเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดในหนังเรื่องนี้เลยครับอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ฉากแอคชั่นเท่ๆมีบทสนทนาของคนในทีมที่เต็มไปด้วยสีสันและสอดแทรกมุกตลกในขณะเดียวกันก็ลุ้นไปกับเหล่าตัวเอกว่าจะต้องเผชิญกับปัญหาเฉพาะหน้าอะไรและจัดการกับมันแบบไหนสำหรับผมคือดีมากชอบมากครับ การปรากฏตัวของไดอาน่าแม้จะมาไม่นานแต่เธอก็เป็นคนที่ทำให้ภารกิจนั้นลุล่วงไปได้ด้วยดีและด้วยเสน่ห์กับเพลงประจำตัวของเธอได้เห็นได้ฟังเมื่อไหร่ก็ตราตรึงและสร้างพลังแห่งการต่อสู้ให้กับเราได้เสมอครับนอกจากนั้น Lasso of Truth ก็ยังซัดมุกฮาที่ผมชอบที่สุดในเรื่องอีกด้วยขำตรงคาแรคเตอร์แบทแมนที่เป็นคนขรึมๆเข้มๆพูดน้อยต่อยหนักแต่พอโดนพลานุภาพของ Lasso of Truth เข้าไปบอกได้เลยว่าแฉตัวเองจนเกือบหมดเปลือกไปเลยเหมือนกัน คุกไอออนไฮเป็นเรือนจำที่ใช้ขังพ่อของแบร์รี่ครับซึ่งในฉบับการ์ตูนคุกแห่งนี้ปรากฏครั้งแรกใน The Flash Iron Heights วางจำหน่ายเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันหนึ่ง ที่เป็นเหตุการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสไปยังเจ้าหน้าที่เรือนจำจนทำให้พวกเขาจบชีวิตลงเป็นจำนวนมากเรือนจำจึงอยู่ในสถานะล็อกดาวน์แฟลชจึงเข้าไปสำรวจค้นหาความจริงด้านในก็เลยพบว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุพัสดีเรือนจำอย่างเกรกอรีวูฟนั้นใช้มาตรการขั้นรุนแรงกับนักโทษเหล่าอาชญากรก็เลยวางแผนโต้กลับโดยการหาวิธีปนเปื้อนน้ำด้วยเชื้อไวรัสแฟลชก็เลยต้องหาวิธีแก้สถานการณ์และคืนความสงบให้กับเรือนจำแห่งนี้ให้ได้ ในตอนที่แบร์รี่คุยกับบรูซเรื่องโอกาสในการกลับไปแก้ไขอดีตถ้าเราสังเกตไปที่ป้ายที่อยู่ตรงข้ามก็จะเป็นข้อความเกรซันที่อาจจะเป็นความตั้งใจของทีมสร้างที่จะสื่อไปถึงดิกเกรซันนะครับตัวละครที่อยู่ในสังกัดแบทแมนโดยเริ่มต้นจากการเป็นโรบินแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นไนท์วิงในภายหลัง หลังจากที่ได้เจอแบทแมน หนึ่งเก้าแปดเก้า ในฉบับไมเคิลคีตันแล้วนะครับมันจะมีถุงอันนึงที่มีเสียงหัวเราะดังออกมาซึ่งแท้จริงแล้วถุงอันนี้เป็นเสียงของโจ๊กเกอร์และเคยปรากฏมาแล้วในตอนที่แบทแมนเอาชนะโจ๊กเกอร์ได้แล้วนั่นเอง General Zod กับนิยามหาใครไม่ได้ก็จิ้มมาที่กูนี่แหละซอสเป็นวายร้ายตัวหลักใน Man of Steel นะครับ จากนั้นร่างของเขาก็ถูกเอามาชุบชีวิตใหม่ด้วยฝีมือของ Lex Luthor จนกลายเป็น Doomsday ใน Batman versus Superman Dawn of Justice กระทั่งล่าสุดใน The Flash นะแกก็โดนจับมาเป็นตัวร้ายอีกครั้ง แต่ว่าคราวนี้ก็ไม่เหมือนครั้งก่อนๆนะครับ เพราะซอสกับพรรคพวกเป็นฝ่ายชนะ จนทำให้แบร์รี่ต้องย้อนเวลากลับไปกลับมาเพื่อหาวิธีทำให้คาร่ากับแบทแมนไม่ตาย โดยเหตุผลที่พยายามช่วยมากขนาดนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบร์รี่คนในอดีตคนนั้นอาจจะหลงรักคาร่าก็เป็นไปได้ สังเกตได้จากในซีนที่เขาพยายามจะยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอัดวิดีโอหญิงสาวนั่นเอง ในตอนที่แบร์รี่ในอดีตพยายามจะแก้ไขไทม์ไลน์ซีนนี้จะปรากฏเป็นตัวละคร ดี ซี จากภาพยนตร์เรื่องที่ผ่านๆมาครับ ยกตัวอย่างเช่นซูเปอร์แมนฉบับคริสโตเฟอร์รีฟซูเปอร์เกิร์ลที่แสดงโดยเฮเลนสเลเทอร์หรือชัดๆเลยก็คือนิโคลัสเคจซูเปอร์แมนที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเกือบได้รับบทนี้ซึ่งจัดเป็นซูเปอร์แมนภายใต้การกำกับดูแลของทิมเบอร์ตันทีมสร้างในตอนนั้นกำลังอยู่ในขั้นตอนของ Pre-Production ครับมันจะมี footage เบื้องหลังที่นิโคลัสเคจกำลังสวมชุดซูเปอร์แมนนะครับแต่ว่าในท้ายสุดโปรเจกต์นี้กลับถูกยกเลิกไปในที่สุด ในตอนใกล้จบช่วงที่แบร์รี่กำลังไปรับฟังคำตัดสินของศาล มันจะมีช็อตหนึ่งที่เขาใช้ความเร็วเข้าไปแย่งฮอทดอกจากนักข่าวคนหนึ่งในบริเวณด้านหน้าศาลนะครับ อันที่จริงแล้วนักข่าวคนนี้แสดงโดยแอนดี้มัสเคียติผู้กำกับของภาพยนตร์เรื่องนี้และยังถูกวางตัวให้กำกับ The Brave and the Bold เป็นเรื่องต่อไปอีกด้วย เอาละครับและประเด็นสุดท้ายเกี่ยวกับจอร์จคลูนี่ว่าเขาจะกลายมาเป็นแบทแมนคนต่อไปของจักรวาล ดี ซี หรือเปล่า ถ้าตอบแบบตรงไปตรงมาก็คืออะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ซึ่งสำหรับผมส่วนตัวนะ ผมก็คิดว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่ไม่น้อยเลยครับ ทีนี้เกี่ยวกับจอร์จคลูนี่นั้นเขาเคยรับบทเป็นแบทแมนมาก่อนในภาพยนตร์เรื่อง Batman and Robin ซึ่งจัดเป็นภาพยนตร์แบทแมนซีรีส์เรื่องที่ สี่ และก็เป็นเรื่องสุดท้ายในเซตนั้นของ Warner Brothers ที่มีลำดับมาจากแบทแมนฉบับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า Batman Return ที่เข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โดยทั้งสองเรื่องจะได้ไมเคิลคีตันมารับบทเป็นแบทแมนครับ จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า Batman Forever ก็ออกสู่สายตาแฟนๆในฐานะหนังภาคต่อ โดยนักแสดงที่มารับบทแบทแมนนั้นเปลี่ยนเป็นวอลคิลเมอร์ส่วนทิมเบอร์ตันที่กำกับ สอง ภาคแรกก็ขยับไปเป็นโปรดิวเซอร์แทน แล้วก็ให้โจชูเมเกอร์มาทำหน้าที่ผู้กำกับต่อ และท้ายสุดก็คือ Batman and Robin ที่เข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังเป็นโจชูเมเกอร์กำกับเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าทิมเบอร์ตันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอีกต่อไป ซึ่งก็ต้องบอกว่า Warner Brothers มีแผนทำภาคที่ ห้า ด้วยนะครับ แต่ว่ากระแสตอบรับของ Batman and Robin นั้นไม่ดีเอาซะมากๆ ทั้งรายได้และก็คะแนนรีวิว สุดท้ายมหากาพย์ของแบทแมนในยุค เก้าสิบ ก็สิ้นสุดลง ก่อนที่คริสโตเฟอร์โนแลนจะกลับมากอบกู้แฟรนไชส์แบทแมนให้กลับมาเดือดอีกครั้งในปี สองพันห้า ที่ผมเล่าย้อนกลับไปก็เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นความเป็นไปคร่าวๆของแบทแมนในช่วงเวลาของไมเคิลคีตันจนมาสิ้นสุดลงที่จอร์จคลูนี่นะครับ ข้อแรกที่อยากจะชี้เป้าก็คือพวกเขาถูกตีความให้อยู่ในจักรวาลเดียวกันมาก่อนณช่วงเวลานั้นนะครับแม้จะเปลี่ยนนักแสดงไป สอง ครั้งก็ตาม และข้อที่ สอง ก็คือผมรู้สึกว่าถ้าจะเอาจอร์จคลูนี่กลับมา มันก็อาจจะเป็นการกอบกู้บทบาทแบทแมนให้กับจอร์จคลูนี่ก็ได้ เพราะอย่างที่บอกครับว่า Batman and Robin ได้คะแนนรีวิวที่เละเทะมากๆ ข้อที่ สาม The Brave and the Bold มีบริบทเป็นเรื่องราวของสองพ่อลูก Bat Family คลูนี่ในวัย หกสิบสอง ปีก็ดูเป็นช่วงอายุที่เป็นพ่อที่ลูกโตแล้วได้สบายๆ และข้อที่ สี่ ข้อสุดท้ายก็คือ The Brave and the Bold จะกำกับโดย Andy Muschietti อีก มันก็เลยมีความเป็นไปได้สูงทีเดียวที่ตัวเลือกจะไปตกที่จอร์จคลูนี่นะครับ แต่ยังไงก็ต้องย้ำอีกทีนะว่าณตอนที่ผมทำวิดีโอนี้ ยังไม่มีสื่อต่างประเทศแหล่งไหนออกมายืนยันนะครับว่าแบทแมนคนต่อไปจะเป็นใคร ข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะ ข้อมูลเกี่ยวกับ ดี ซี Comics จะยังค่อนข้างใหม่สำหรับผมนะครับ แม้จะเคยทำมาบ้าง แต่ก็คงมีข้อผิดพลาดตกหล่นไปบ้างไม่มากก็น้อยครับ ยังไงคุณผู้ชมที่ชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ก็สามารถ support ผมได้ด้วยระบบสมาชิก ระบบ Super Thanks หรือว่ากดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ส่งกำลังใจอะไรก็ได้หมดเลยนะ เอาล่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วิดีโอนี้สวัสดีครับ